จงหาผลเฉลย General Solution ของ dy ส่วน dx เท่ากับ สอง x ส่วน y บวกหนึ่ง จัดรูปสมการให้อยู่ในรูปแบบ f วงเล็บ y dy เท่ากับ f วงเล็บ x dx dy ส่วน dx เท่ากับ สอง x ส่วน y บวกหนึ่ง dy เท่ากับ สอง x dx ส่วน y บวกหนึ่ง วงเล็บ y บวกหนึ่ง dy เท่ากับ สอง x dx ต่อไป อินทิเกรตทั้งสองข้างนะคะ Y บวกหนึ่ง dy เท่ากับ สอง x dx y dy บวก dy เท่ากับ สอง x dx y กำลังสองส่วนสองบวก y เท่ากับ สองเอ็กซ์กำลังสอง ส่วนสอง บวก c y สอง ส่วนสอง บวก y เท่ากับ x กำลังสองบวก c